สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันกันได้พบเจอ โอลาลาโอลาลาลาโอลาลาโอลาลาลาสวัสดีค่ะคุณคะอ่าสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะอ่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆดูอ่าดูสิคะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ มีน้ำอ่าน้ำอยู่ในอะไร น้ำในกระมังนะคะกระมังอันนี้อะไรนะเนี่ยนี่อะไร มีน้ำมันมีหลายสีไหม อ่ามีสีอะไรบ้างคะ อ่าสีฟ้าอันนี้สีอะไร สีส้มสีอะไรอีก อ่าแล้วก็สีอะไรอีกคะ สีเขียวอุ้ย อันนี้คืออะไร เหรียญนะคะเหรียญอะไรอยากรู้จักไหมเหรียญอะไร เหรียญบาทหรือว่าเหรียญห้าบาทหรือว่าเหรียญสิบบาทนี่เหรียญอะไรคะ อันนี้เรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทอ่าเหรียญหนึ่งบาททำยังไงอ่าหนึ่งบาททำแบบนี้นะคะอ่ะ โอเควันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์น้องนายนั่งดีๆครับเอามือจับหัว ไหนใครไม่ฟังคุณครูใครไม่ตั้งใจดูก็จะไม่ให้ร่วมกิจกรรมจะให้นั่งดูเพื่อนอ่ะจับหัวไว้จับไหล่จับหัวจับไหล่จับเอวเอาเอวอยู่ตรงไหนเอวอยู่ตรงนี้อ่ะมือไว้ที่ตา อ่ะดูนะดูนะอันนี้คือดินน้ำมันนะคะเราจะมาทำเรือ เพื่ออะไรคะเพื่อใส่เหรียญ อ่ะเพื่อใส่เหรียญใครที่สามารถบรรทุกเหรียญได้เยอะที่สุดเป็นยังไง คือผู้ชนะเลยอ่ะเดี๋ยวก็จะทดลองทำให้เด็กดูเราจะต้อง ออกแบบดินน้ำมันของเราให้เป็นอะไรคะ เป็นเรือแบนๆใช่ไหมคะเพื่อที่มันจะได้ลอยน้ำได้อ่ะอันนี้ตัวอย่างของคุณครูนะเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กดูก่อนแล้วก็จะให้ทำ อ่ะดูนะคะคุณครูก็ทำให้มันแบนๆเลยถ้าเด็กๆไม่จับตรงนี้น้ำมันจะเข้านะต้องค่อยๆดูให้ดีอ่ะเดี๋ยวก็จะให้มาใส่ ต้องพยายามปิ้งอุ้ยคุณต้องลอยน้ำได้ยังอ่าลอยน้ำแล้วเดี๋ยวใครอยากดู อ่ะเดี๋ยวใครนั่งเรียบร้อยให้ออกมาดูแล้วคุณต้องก็ใส่เหรียญลงไปปิ้ง ปิ้ง อ่ะไหนไหนใครอยากมาดูเดี๋ยวดูน้องน้ำนั่งเรียบร้อยอ่ะน้องน้ำนั่งเรียบร้อยน้องน้ำมาดูสิน้องน้ำมาใส่เหรียญให้ดูสิ ปิ้งอ่ะเจอกันได้ค่ะ